สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ gustgargoodchannel นะฮะวันนี้มาในรูปแบบทรงผมใหม่ โอเคครับ ร้อนๆก็เลยตัดผมสั้น ก็วันนี้จะทำการถ่ายน้ำหม้อน้ำ Isuzu Mu เซเว่น เดี๋ยวดูกันครับว่าวิธีการถ่ายเป็นแบบไหน ผมถอดน็อตไว้แล้ว ผมถอดน็อตตัวนี้ออกเลย สอง สองน็อต นี้เป็น วาล์วน้ำ เดี๋ยวก็จะไล่น้ำออกรูนี้ออกให้หมดเลย ไล่ตั้งแต่สูบหนึ่งจนสูบสี่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมทำแบบไหน ก็ โอเคครับ แล้วก็ ถอดหม้อกรองก่อน เดี๋ยวผมให้ดูน้ำในหม้อกรอง นี่ฮะ ดูสี นี่คือน้ำยาที่หมดอายุแล้วนะฮะ เขาเรียกน้ำยาไหม้ ถอดน็อตเบอร์สิบตรงนี้ออก ก็ ดึงขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวเอาตัว เอ่อ โอเคครับ อันนี้คือ น้ำยาหม้อน้ำที่หมด โอ๊ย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  ทำมือเดียว แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ให้ดูสี ไอ้ยา ดำปืด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาไว้ให้ดู เดี๋ยวเปรียบเทียบทีหลัง นี่ต้องคว่ำไว้ก่อน คว่ำไว้ ให้มันแห้ง ผมคว่ำไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค เรามาทำขั้นตอนต่อไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะถอด โอ้ ออกแล้ว นี่นะครับ ฝาครอบมัน อย่าทำหล่น อย่าบุบเด็ดขาด วางไว้ข้างล่างดีๆก่อนนะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำลงไปเนี่ย เราควรที่จะ เอาผ้าห่อให้ดี กันตะไคร่น้ำลงไป เดี๋ยวเอายางรัดก่อน นี่ก็น้ำลงไปเลย เนี่ย น้ำมันจะดันออก น้ำมันจะดันออกเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ ค่อยๆเปิดไล่ไล่ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเปิดแรง ออกแล้ว ทำไปจนกว่าน้ำจะเป็นสีขาวเลยนะฮะ วาล์วน้ำยังไม่มีขี้ตะกันอะไรเกาะยังไม่มีสีเหลืองแสดงว่าภายในสะอาดดีมากเลย โอเคเราไล่น้ำกันต่อดีกว่า ออกมาแล้วเห็นไหม มันก็ทยอยไล่ออกมาเรื่อยๆจากข้างในนะฮะดูน้ำผุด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 ออกมาเรื่อยเลย โอเคไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะหมดหนึ่งจนกว่าน้ำจะกลายเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้ยังเป็นสีกาแฟอยู่เลย นะเริ่มใสแล้ว ไล่ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ยัง ดีอยู่ใช้ได้ถึงคันนี้หม้อน้ำสะอาดมากนะฮะ ไม่เป็นสนิม น้ำเริ่มใสแล้ว ใสขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเราไม่สตาร์ทรถเนี่ย มันจะก็ได้แค่สูบเดียว แต่ถ้าเราสตาร์ทรถปุ๊บมันจะวิ่งทั้งสี่สูบมันจะไล่ออกมาหมดเลยเราลองดูพอสตาร์ทรถเสร็จแล้วมันจะเป็นสีมันจะมันก็จะมีสีน้ำตาลมาอีก เอานี่เลย แต่ตอนสตาร์ทรถเนี่ย ต้องปิดแอร์นะครับห้ามเปิดแอร์ โอเคเราไปสตาร์ทรถกัน ปิดแอร์ไว้ก่อน เห็นไหมฮะ พอสตาร์ทรถปุ๊บน้ำเปลี่ยนสีเลย ปล่อยมันไล่ออกมาให้หมดนะครับ ตัวนี้วิ่งไปแล้วแสนโลจริงๆแล้วน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยควรจะถ่ายทุกๆสี่หมื่นโล น้ำยาวันนี้ที่ใช้ก็คือตัว อิซูซุแท้ coolant เป็น แอล แอล ซี ตามที่เขาระบุไว้ที่หม้อน้ำเลย แอล แอล ซี ตัวนี้ของแท้เวลาเราซื้อเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเป็นของแท้หรือของเทียมมันจะมีของแท้ของเทียมมั่นใจสุดคือซื้อเบิกศูนย์เลย ของผมซื้อมา สามลิตรก็สามร้อยบาท แล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีกลิตรนึง อ่าสีขาวแล้ว ขาวใสแล้วเห็นไหม อีกสักพักหนึ่ง เอาให้หมดจริงๆหมดหมดแบบเรียบๆเลย เราสตาร์ทรถแบบนี้คือมันจะไล่จากสูบสูบสี่ตั้งแต่สูบหนึ่งจนสูบสี่เลยนะแต่ถ้าเราไม่ไม่สตาร์ทรถเนี่ย มันจะออกแค่สูบแล้วสูบไอ้สูบแรกสูบเดียวโอเค ไหลละระดับเครื่องก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามา คลายน็อตหางปลา คลายน็อตหางปลาตัวล่างเพื่อที่จะ ไล่น้ำออกจากหม้อน้ำให้หมด ถ้าคันไหนมันค่อนข้างที่จะขันได้เลยจากเมื่อกี้เนี่ยจากเอามือล้วงจากด้านบนก็ง่ายแต่คันนี้มันแน่นเกินไปเราต้องมาถอดแผงเหล็กแผงนี้คลายน็อตสี่ตัวน็อตหลังต้องคลายออกเลยทั้งสองตัวส่วนน็อตตัวนี้คลายอย่างเดียวแล้วเลื่อนดันมาข้างหน้าก็ถอดได้ละ โอเคครับ ถอดฝาข้างล่างลงแล้วเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยว นี่ตัวนี้ ตัวคายน้ำหม้อน้ำ แน่นมาก หมุนยังไงก็หมุนไม่ออก ต้องใช้ตัวช่วยแป๊บหนึ่ง ครีมครับ อ่า ค่อยๆขันนะครับไม่ใช่ว่า ขันพรวดพลาด เรียบร้อยฮะ โอเคนี่รอให้มันไหลหมดก่อน หลังจากตอนนี้เราก็ไปผสมน้ำยากัน ผสมน้ำยาที่เราซื้อมากันก่อน นี่นะครับ น้ำอันนี้ถังเนี่ยหกลิตรต้องใช้น้ำสะอาดเท่านั้นนะ ส่วนอันนี้คือน้ำยาหม้อน้ำของ Isuzu เป็น แอล แอล ซี อันนี้ก็สามลิตรครึ่งหนึ่งของอันนี้ เราต้องเอาสามลิตรผสมกับสามลิตร สัดส่วนห้าสิบ ห้าสิบ แต่อันเนี้ยมันหกลิตรเดี๋ยวต้องเทออก สามลิตร โอเคไหมจะทำไม่พอเนี่ย มีอีกลิตรหนึ่งตรงนี้ ใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อไล่น้ำเอาน้ำเปล่าออกให้หมด อ่ะเราค่อยผสมกันใหม่อีกรอบหนึ่งเราผสมตัวนี้ก่อน เทออกครึ่งหนึ่ง อีกนิดนะ อ่ะ โอเค แล้วก็เอาวันนี้ ผสมใส่เข้าไป เฮ้ย นี่แหละพอดี เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูก่อน เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูก่อนว่า น้ำยาอันใหม่กับอันยาเก่าสีต่างกันไหม อ่ะแค่นี้พอเสียดาย นี่ เห็นไหมครับ ขวามือเป็นตัวใหม่ซ้ายมือเป็นตัวเก่าตัวที่เพิ่งถ่ายออกมาอย่างกับกาแฟกาแฟดำ นะ นี่เราก็ มาเติมน้ำยากัน เรียบร้อยครับอุดหางปลาเรียบร้อยแล้ว เราเติมน้ำยาเลย โอเคครับ ตัดขวดน้ำมาเป็น กรวยนิดนึงนะฮะแล้วก็ ค่อยๆเติมลงไป นี่ครับ ล้นออกมาแล้ว เรียบร้อย นะฮะ ส่วนอันนี้เดี๋ยว เราต้องไล่อากาศ เดี๋ยวเรา ต้องผสมเพิ่มแต่ขอใส่ ถัง ดักน้ำก่อน เราควรจะเติมให้มันเลยแม็กขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเรา เอามาไล่ลมไล่อากาศตรงนี้ และตอนนี้คือเราต้องอุดเอ้ยเราต้องใส่วาล์วน้ำก่อน เราสตาร์ทเครื่องไล่น้ำเปล่าจากสูบสามออกจากสูบสาม ไปถึงสูบสี่ออกก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า โอเคฮะตอนนี้น้ำ น่าจะโอแล้วล่ะ เดี๋ยวเราดับเครื่องก่อน เดี๋ยวใส่วาล์วน้ำก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะได้สตาร์ทรถ อีกทีหนึ่ง เรียบร้อย รัดสายให้เรียบร้อย ตรงไหนหลุดอะไรก็สังเกตดูดีๆนะครับ ทุกอย่างต้องเหมือนเดิมนะ อย่าผิดเพี้ยน อย่าพลาดนะ จำให้ได้ โอเคครับ หลังจากใส่ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ น็อตเนิร์ทุกอย่างแน่นหมดแล้ว ก็ น้ำเอาน้ำเราควรจะใส่เพิ่มไว้นิดนึง นี่เราก็จะมาไล่อากาศกัน เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน โอเค เราก็มาสังเกตดูว่าน้ำเป็นยังไง น่าจะเต็มระบบแล้วครับผมเพราะว่าไม่มีฟองอากาศแล้ว ลองลองไปเหยียบคันเร่งดูอีกทีนึงว่าน้ำน้ำจะหายไปไหม บีบสายยางแล้วน้ำพุ่งแสดงว่าน้ำมีเต็มละเต็มระบบ อืมอีกสักทีหนึ่งครับ มองดูที่หม้อน้ำนั้น น้ำหายไป <laughs> เราไปเติมใหม่ ไปไปดูกันอีกทีหนึ่งครับ เอ๊ไม่หายโอเคแล้วครับใช้ได้แล้วเรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้น การถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับ ไอ้ที่เหลือเก็บไว้ก่อนเผื่อกลับมาแล้ว น้ำมันหายเราจะได้เติมได้ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ เอ้ย เรียบร้อยทุกอย่าง ตรวจเช็คความรายละเอียดทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน ฝาเรียบร้อยสายเรียบร้อย ควรจะเติมน้ำให้เลยขีดแม็กมาประมาณนี้นะครับเวลาเราขับไปแล้วอะถ้าเกิดน้ำในหม้อน้ำมันแห้งหรือว่ามันหายไปมันจะได้ดูดเอาตรงนี้ไปใช้ได้ อ่ะฮะก็ ทุกอย่าง เช็คให้เรียบร้อยนะครับว่าเรียบร้อยหมดไหมอันไหนที่เราถอด เราควรจะใส่ให้มันเรียบร้อย อ่าฮะวาล์วน้ำไม่รั่วนะครับตรงวาล์วน้ำผมขันน็อตแน่นเรียบร้อยแล้วไม่รั่วโอเค ข้างล่างก็ ใส่แล้วดีนะแผงเหล็กผมมุดลงมาใส่ตอนที่ เติมน้ำหม้อน้ำเมื่อกี้นี้ ก็ใส่เรียบร้อยหมดแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็ถ่ายน้ำยาหม้อน้ำ เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นของ แอล แอล ซี ของ Isuzu แท้เลยเขาเรียกว่าน้ำยา แอล แอล ซี นะฮะ ตัวนี้จะเป็นคูลแลนต์ รถอ่า ของแท้ จากศูนย์ Isuzu ก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ